มาฟังเรื่องเด็กน้อยเว้าบ่ถ่อง สิว่านิทานก็บ่แม่นดอก เป็นเรื่องเว้าต่อเว้าให้กันฟังซื่อๆ ว่ามันเป็นตาอยากหัว ฟังแล้วก็บันเทิงเริงใจไปซะแล้วบาดนี้ เด็กน้อยเนาะ มันเว้าบ่ถ่อง เข้าโรงเรียนแล้วก็ยังบ่ถ่องอยู่ มื้อนั้นมาแต่โรงเรียนย่างมาหาพ่อใหญ่
พ่อย่าเฮ็ดหยัง
มันเว้าบ่ถ่อง เอ้า มึงสิมาเอิ้นกูพ่อย่าได้จั่งใดบาดนี้ฮะ
เอ้า กะหลาเว้าบ่ถ่อพะนะ
เอ้า มึงไปกรุงเทพฯ มึงมาแต่เถิง
โอ้ย มาแต่โดแล
เอ้า มึงคือมาไวแท้
กะเปิดเทอมเนาะ
มึงอยู่นำพ่ออยู่นำแม่มึง
อยู่นำอีพ่อ
พ่อมึงไปอยู่พุ้น พ่อมึงเฮ็ดงานอีหยัง ส่อไปแล้วบาดนี้
โอ้ย ขับโลโคหีพะนะ
ห่วย <laughs> สั่งว่าโลโคหีแท้บาดนี้ ห่ามึง
เอ๊ะ ยังว่าเว้าบ่ถ่อเนาะพะนะ
มึงกินข้าวกับหยัง
กินกับป่นปลาบ่แซ่บดอก
ห่วย เป็นหยังคือสิบ่แซ่บ
อีแม่ย่าบ่ซาโผจิโก
ก็ดูส่อดูหยังแล้ว เห็นว่ามันเว้าบ่ถ่องก็เลย พ่อใหญ่อันนี้ ก็นั่งเว้ากันไป พ่อใหญ่ก็ฟันฟืนไปนั่นละ เออ โอ้ มึงก็เว้าบ่ถ่องอีหลีเนาะ
เดี๋ยวก็ถ่อ
นึ่งใหญ่แล้ว นั่นเว้าถ่องคักแท้ มันก็นั่งเว้ากับพ่อใหญ่หมู่ก็ถ่าอยู่หั่นแล้วบาดนี้ จักสิพากันเล่นหยังแล้วแต่ละมื้อ เลิกโรงเรียนมาเสื้อผ้าก็บ่เปลี่ยน
ปะ ไปเล่นเถาะ ปะ ไปเล่นไสซั่น
ชวนกันเนาะ มันกำลังพากันหัดเล่นบักหอย ใส่ก้อนหินแทน หาก้อนหินบ่ได้ก็เลยแล่นไปถามแม่ใหญ่ไหม มันก็เว้าบ่ถ่องเนาะ
แม่ใหญ่หมา แม่ใหญ่หมา พะนะ ไป เป็นหยังจึงมาเอิ้นหมา เออ หยังซั่นน่ะ แม่ใหญ่ซื่อหมาย เอิ้นใหม่ แม่ใหญ่หมา ว้าย ว่าใหม่กันน่ะ หมา โอ้ หมาย
แม่ใหญ่ก็เว้าสิบ่อยากออกอะ เด็กน้อยมันก็เว้ายากอะตัว
หมา ว้าย บ่ได้ บ่ได้ โอ้ กูปวดหัว บ่ได้ เอ้อ มึงมาหยังล่ะบาดเนี่ย แม่ย่ามีขี้หีบ่ พะนะ ฮะ อีหยังก่อ แม่ย่ามีขี้หีบ่
ก็พอรู้เรื่องรู้ราวอยู่ดอก
มึงเอาไปหยัง ไปเล่นบักหอพะนะ
หาเล่นบักหอบ่พะนะ โอ้ ก็พอฮู้จักอยู่ดอกล่ะบักหอก็ได้ แล้วว่ามึงตกตายนะเล่นบักหอนั่นน่ะพะนะ พุ้น เก็บเอาอยู่พุ้น นั่น แล้วก็ฮู้อยู่ดอก ว่าเอาบักขี้หินน่ะนะ ได้หินแล้วก็มาเล่นอยู่ในแถวพ่อใหญ่นั่นล่ะ เล่นก็บ่ทันเป็นดอก กำลังหัดเล่นน่ะนะ เล่นหมากเก็บ งอมๆ แง้มๆ อยู่นำพ่อใหญ่นำแม่ใหญ่นั่นล่ะ นำเฮือนนำซานนั่นล่ะ ซ้ำค่ำซ้ำหยังว่าซั่นน่ะ ซ้ำฮอดยามนึ่งข้าวแลง วันต่อไป ทางพ่อใหญ่ก็หาแต่แนวถามหลานนี่เอ้ย ว่าซั่น มึงได้หยังล่ะ อันมึงไปกรุงเทพฯนั่นน่ะ ว่าซั่น
อันได้สี่พะนะ
โอ้ย มึงสร้างเว้าไปทั่วทีปแต่ว่าเด้พะนะ พ่อใหญ่ว่า
ได้สี่ตะโป
ได้สินตะโป่งอะนะ
บ่ฮู้จักฮอดสิตะโป
สี่ตะโป ซั่น หมู่มันล้อเลียน
จะมาหาล้อเลียกูเด้อพะนะ
เว้ากับหมู่นะ
มึงสอนความกู มึงกะสิเปคือกู
แม่นอีหลีได้ล่ะ โบราณเพิ่นว่า จะไปสอนคนอื่นมันสิเป็นคือเขา
โอ๊ย กูบ่ล้อเลียมึงดอกพะนะ